สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกัน อีกเช่นเคยนะครับ กับทีมงานอู่ไพฑูรย์การเกษตรเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ก็มา พบพ้อกันอยู่ที่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่เป็นคันแรกนะครับคูโบต้า L สามสิบหก นะครับแนวยก หัวมันนะครับ นี่มาสองคันนะครับอีกคันหนึ่งเป็น แนวขาดมันนะครับ ไหนเป็นลานมันนะครับแนวขาดมัน นี่เสร็จเรียบครับร้อย เช็คนะครับระบบ น้ำมันนะครับระบบการใส่งานนะครับ อืม นี่เป็นสีส้มนะครับเด้อ ครับขอบสีน้ำเงินนะครับ ใช้งาน control นะครับอยู่ใกล้ๆมือนะครับทำงานสะดวกสบายนะครับ ยกสูงนะครับเลย หลังคาลงรถนะครับนี่รถหกล้อเพิ่นนะครับเขาจอดนะครับ นี่ครับเลยหลังคานะครับ สวยงามแข็งแรงนะครับ ผู้ใดนะครับสนใจติดต่อสอบถามเขามาเบิ้งนะครับเด้อนี่นะครับ เบอร์โทรนะครับ ตามนี้นะครับ จะไปเบิ่งผลงานทั้งช่อง YouTube นะครับ สติกเกอร์กติดให้สวยงามเหมือนเดิมนะครับ
ให้พุทธครับ อันพุทธ
นี่นะครับ
เอออันพุทธอะไร
คันแรกเสร็จไปเรียบร้อยอันนี้อยู่บ้านยังพ่อ
บ้านน้องเต้าน้อย
บ้านน้องเต่าน้อยตำบล
ตำบลนนพยอม
นนพยอม
อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น
อำเภอ อำเภอมันขึ้นชนบทมันนะครับ
ครับ
บ่แม่นมันจา
บัว
อ๋อชนบทนะครับติดติดกัน ติดกันกับมันจา
คนละฝากซี่
คนละฝากตีนะครับ
ครับเดี๋ยวเขาแลนไปนี่ก็คำไปนี่
อืมครับ
ไปมัดจาก็ไป
นี่เป็นขั้นแรกของตำบลแม่นบ่ครับเนี่ย
ผมคิดว่าสัก
บ่เคยเห็นจักเทีย
ท่านเห็นโอ้บ่แมนบ่แมนบ้านห้วยไห้บ้านห้วยไห้ของ
บ่เคย
เป็นชีพอ้อยก็
บ้านห้วยไห้เนี่ยเห็นไหม
นี่
โอ้ขอบคุณหลายๆ
มีของแถมนะครับของแถมเสือได้พ่อลองกลางมึงดูเสือ
ทำแถม
ขั้นแรก
งามบ่
ในเขตนี่ เขตตำบลโนนพยอม
นะครับของแถมนะครับเสื้อสองตัวนะครับกับ จับสลากลุ้นรางวัลปีใหม่นะครับทองคำนะครับ นี่สวยงามนะครับ
ว่าเป็นรถไฟอีกจะคันบ่แม่น
<laughs> แถมรถไถเด้อ
เอาเอาหาสิบเอาจะหาเอาทีนี้ไว้ไถยกหรือเอาหาสิบเพราะว่าจะไถทีนี้ มันไปจับรางวัลเอากันเนาะ
<laughs> จับรางวัลรถไถมาเด้อ ค่อยขั้นใดท้องแล้วค่อยไปดาวรถไถเอาพ่อ
<laughs>
นี่ครับ
ครับในในก็ดีเบิดแล้วว่าท่าใด
ครับ บอกน้องหัวมวนกันไปนะครับ
<laughs> ครับ
เสร็จจากนี้จะไปต่อที่มัญจาคีรีนะครับ
บ้านน้องแปน
บ้านน้องแปน บ้านเก่านะครับเคยไปติดแถวนั้นนะครับ หลายครั้งแล้วนะครับ มันจานะครับ นี่ครับขาติดตามเบิ่งนะครับเด้อ นะครับนี่ก็มาหอดขั้นที่สองนะครับขั้นที่สองก็จะเป็นแนวขาดมันนะครับเด้อนะครับ เป็น คูโบต้า L สี่ สิบเจ็ดศูนย์แปด นะครับนี่ครับ แนวขาดมันนะครับ คันที่สองอ่ะเสร็จสับเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็มา ลองยกนะครับ เช็คระบบน้ำมันนะครับ นะครับ ยกสูงนะครับคุณ ต้อยบักเผาก็ได้เด้อนะ <laughs> แล้วว่าไปต้อยบักเผานะครับ นะครับ ใบดันยังกับใส่ได้คือเก่าล่ะพี่น้องนะครับ เพิ่นเอามาขาดมันนะเพิ่นเปิดร้านมันใหม่นะครับ เพิ่นยังมาไปขาดมันลงรถนะครับ วันนี้เพิ่นหัวจะเปิดนะเพิ่นยังบ่ได้รับซื้อนะครับเลยบ่มีมัน ขวดให้เบิ่งเลยพี่น้องนี่ขวดขอนก็ได้นะครับนี่ขวดขอนให้เบิ่งนะครับ หลากขอนหลากนั่นออกมาก็ได้นะครับนี่ ใช้งานได้หลายอย่างนะครับพี่น้องพี่แข้งใส่เบิ้งนะครับใส่เอานะครับ นี่นะครับ สวยงามแข็งแรงนะครับ แนวขาดมันก็ อันนี้ครับ แนวขาดมันช่วงนี้ มาเรื่อยๆนะครับพี่น้องเกษตรกรเขา เปิดร้านมันนะครับมันมีแนว ลงมันกะ ใส่แนวขาดมันจากอูไพฑูรย์นี่แหละครับบางคนก็มาติดที่อูนะครับ นี่ครับใส่บริการถึงหน้าบ้านนะครับ ครับผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามครับเบิ่งนะครับ ว่าจะเป็นปากตักนะครับปากตักเขาก็เฮ็ดนะครับแล้วก็ แนวยกมันนะครับ นี่ติดสติ๊กเกอร์ให้สวยงามนะครับ ใช้งานได้แข็งแรงนะครับ ใช้งานได้คล่องตัวนะครับ อ้าวต้องฟอดดอก ต้อง นี่นะครับผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามานะครับกับทีมงานอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับเด้อนะครับ นะครับยกสูงนะครับแต่ว่าใส่งานจริงเขาก็ไม่ได้ยกสูงขนาดนี้หรอกครับ ใช่ ยกแค่หอดรถนะครับหัวมันนะครับหอดหัวมัน ขูดลงขูดลงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเสร็จจากนี้นะครับเขาจะไปติดตั้ง แถวแถวบ้านนะครับแถวแถวบ้านนะครับ อำเภอคงเอานะครับ มืออื่นนะครับมือเศร้านะครับถ้าติดตามชมกันเบิ้งนะครับเนาะ
เรียบร้อยเขากินเขาตัวสร้างไว้
นะครับ นี่ก็ฝากไว้ทำนี้ก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับผม
หาดอกแก้เจ้าว่าเอาใจเขาด้วยใจสร้าง